สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโม วันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์ในตำนานอีกเรื่องหนึ่งของหนังสัตว์ประหลาดอย่างโคโดโมะเอ๊ะโคโดโมะนั่นมันยาสีฟัน โคโมโดโคตรฮี ดึกดำบรรพ์พันล้างโลกก็สำหรับคลิปที่แล้วนะครับเราสปอยจบกันไปใน King Cobra สำหรับวันนี้ก็เลยเป็นคิวของโคโดโมะบ้างและที่น่าแปลกก็คือทั้ง King Cobra กับเจ้าโคโมโดเนี่ยมันดันออกมาในปีเดียวกันซะด้วยก็ไม่รู้ว่าในยุคสมัยก่อนเขาโปรโมทกันยังไงเพราะคนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยมีทีวีกันครับให้ผมเดาก็คงจะเป็นทางพวกหนังสือพิมพ์อะไรทำนองนั้นนะเราก็เลยไม่รู้ว่า2เรื่องเนี้ยเรื่องไหนมันดังกว่ากันแต่สิ่งที่ผมรู้จริงๆก็คือทั้ง2เรื่องมันไม่จบแค่นี้ครับมันยังคงมีตำนานที่ต่อเนื่องที่ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก่อนอื่นเลยกดไลค์กดซับแล้วก็กระดิ่งกันก่อนด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของโคตรฮีดึกดำบรรพ์พันล้างโลกนั้นเริ่มขึ้นเมื่อมีเรือส่งสินค้าได้ทำการส่งลังประหลาดที่เต็มไปด้วยไข่ของสัตว์ปริศนาซึ่งในระหว่างทางของการขนส่งนั้นไอ้เจ้าตะลุงที่ขับรถบรรทุกก็ได้กลิ่นเหม็นลอยมาจากด้านหลังลุงแกก็มั่นใจว่าไม่ได้แอบตดจนขี้เล็ดแน่นอนเขาก็เลยรีบออกไปดูก็พบว่าโอ้โหไข่พวกนี้มันช่างเหม็นเสียนี่กระไรพอเห็นว่าเป็นแบบนั้นก็นึกว่าสินค้าที่เป็นไข่พวกนี้เกิดการเน่าเสียซะแล้วลุงแกก็เลยจัดการโยนมันทิ้งไปที่ข้างทางบริเวณนั้นดังโป้งเลงเอ้ยดังโป้งลังก่อนจะขับหนีไปโดยไม่สนใจใยดีและเรื่องราวนั้นก็ผ่านไปเป็นเวลานานถึง19 ปีครอบครัวโคนาลีที่ได้ย้ายบ้านมาอยู่บนเกาะห่างไกลพร้อมกับลูกชายวัยกำลังซนที่มีชื่อว่าแพทริกเขาก็ออกสำรวจพื้นที่ไปรอบๆเกาะจนกระทั่งไปเจอรั้วที่เป็นของบริษัทขุดน้ำมันอย่างพรทิพย์ปิโตรเลียมที่มาพร้อมกับป้ายคำเตือนที่บอกว่าคนภายนอกห้ามเข้ามายังพื้นที่แห่งนี้เด็ดขาดเพราะมันอันตรายแต่ไม่หรือที่เด็กวัยกำลังซนอย่างเจ้าแพทริกที่ได้เก็บเลเวลความกระโปกจนเต็มแล้วมันจะฟังไอเด็กคนนี้ก็รีบมุดรูเข้าไปคุดคู้อยู่ในโรงงานที่ดูจากลักษณะแล้วดูเหมือนว่าจะเคยมีคนอยู่ที่นี่มาก่อนเพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งของและเครื่องใช้ที่ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบจนกระทั่งไอ้เจ้าหนูแพทริกนั้นไปเจอเขากับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่เขาไม่เคยเจอมันมาก่อนเขาเลยคิดอยากจะจับมันมาเลี้ยงเล่นซึ่งในระหว่างนั้นไอ้เจ้าหมาน้อยที่เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านอย่างเจ้าบัสเตอร์ก็ได้มาตามเขากลับเพราะว่าแม่มึงเรียกไปกินข้าวแล้วไอ้เด็กเปรตแต่ใครฟังภาษาหมารู้เรื่องก็บ้าละเพราะไอ้เจ้าแพทริกมันดันใช้ความกระโปกมันเป็นเชือกบ่วงเพื่อใช้จับสัตว์ประหลาดตัวนั้นซึ่งมันก็คือจิ้งเหลนที่มีขนาดยักษ์ที่เจ้าแพทริกตั้งชื่อให้มันว่า จิ้งจ๋อย แต่สุดท้ายไอ้เจ้าจิ้งจ๋อยตัวนี้มันก็หลุดหนีเข้าไปได้ทำให้เด็กน้อยแพทริกนั้นต้องวางแผนที่จะจับมันอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้มันใช้เวลานานจนค่ำมืดดึกดื่น สักพักเชือกบ่วงที่เขาได้วางกับดักก็ดันสั่นดิกดิกดิกพร้อมกับขาดผึงออกไปจากมือ และคราวนี้มันมาพร้อมกับรอยเลือดที่แพทริกเห็นแล้วต่างก็ต้องตกใจตัวอะไรกันแน่วะไม่มันกัดแรงจุงจู่ๆแพทริกก็ได้ยินเสียงร้องเรียกของพ่อแม่ที่ดังออกมาจากนอกป่าข้าวโพด ซึ่งทันทีที่เขาก้าวเท้ากำลังจะออกไปนั่นเองก็ถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นกระชากเข้าไปในป่า แต่แพทริกก็สามารถดิ้นจนหลุดออกมาได้ ก่อนจะรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ซึ่งในระหว่างทางนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกตามอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่จะมาเฉลยในภายหลังว่ามันเป็นเจ้าหมาน้อยบัสเตอร์ที่มุดช่องประตูเข้ามาก่อนจะบอกกับเจ้านายมันว่าหนีกูทำไมไอ้มนุษย์ ไม่ทันไรไอ้เจ้าบัสเตอร์ก็ถูกงาบไปแดกพร้อมกับเสียงกรีดร้องของพ่อแม่ของแพทริก และไม่กี่วันต่อมาข่าวการตายของพ่อแม่แพทริกก็ต้องทำให้คุณย่าของเขา และคุณป้ารับแพทริกไปดูแล ซึ่งตอนนี้ตัวของเจ้าเด็กแพทริกเองก็กำลังตกอยู่ในอาการป่วยที่มาจากทางจิตใจอย่างรุนแรง ก็เลยทำให้คุณย่าของเขาต้องจ้างหมอสาวจิตเวชสุดสวย อย่างวิกตอเรียให้เข้ามาบำบัดเขา แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเด็กได้ เพราะไอ้เจ้าแพทริกนั้นเอาแต่เงียบไม่พูดไม่จาวิกตอเรียจึงฟันธงว่าเขาน่าจะมีส่วนของการสูญเสียความทรงจำด้วย เธอก็เลยต้องการที่จะรักษาเขาโดยการพาไปสถานที่เดิมๆเพื่อให้แพทริกนั้นจำอะไรได้ โดยได้ค้นขับเรือข้ามฝั่งอย่างกิสที่เป็นเพื่อนเก่าของครอบครัวโคนาลีด้วย โดยในคราวนี้ก็มีป้าแอนนี่อาสามาดูแลหลานณที่บ้านหลังเก่าของพ่อแม่ของเขา แต่แพทริกนั้นไม่อยากจะกลับเข้าบ้าน เขาเลยไปนั่งตีหน้าเซอร์อยู่ณที่ริมหาดและจ้องเขม็งไปที่โรงงานขุดเจาะน้ำมันอยู่ไกลๆ วิกตอเรียพอเห็นอย่างนั้นจึงเข้ามาปลอบและนำกล่องของเก่าๆมาให้กับแพทริกได้ดู เพื่อที่เขาจะจำอะไรได้บ้างแต่แพทริกก็บอกกับเธอว่าคุณช่วยผมอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะไม่ว่ายังไงทุกคนก็หาว่าผมบ้าอยู่ดีที่ผมเห็นสัตว์ประหลาดแต่วิกตอเรียก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นบ้าหรอกเธอแค่เป็นโรคประสาทฉันไม่ถึงเธอป่วยแดะพร้อมกับหยิบยื่นเชือกที่เต็มไปด้วยคราบเลือดให้กับเขาได้ดูพอเขาเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งหนีกลับเข้าไปยังบ้านเพื่อไปนอนคุ้มโปงอยู่ที่ห้องนอนวิกตอเรียก็รีบตามไปดูอาการแต่เด็กน้อยคนนี้ก็บอกกับวิกตอเรียว่าขอบคุณนะที่ไม่เชื่อว่าผมบ้าจนกระทั่งได้มีเสียงดังปุเล่งปุเล่งอยู่ด้านล่างวิกตอเรียจึงรีบวิ่งกลับไปดูเพราะยังไม่ได้นอนเพราะมัวแต่ทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าอย่างการเช็คความเป็นมาของเกาะเล็กๆแห่งนี้เพราะ 90% ของเกาะเนี่ยเต็มไปด้วยโรงงานเจาะน้ำมันซึ่งเมื่อวิกตอเรียลงไปถึงชั้นล่างก็พบกับป้าแอนนี่ที่นอนโชกเลือดอยู่เธอก็บอกโอ้โหเจ็บจังเลยตัวอะไรไม่รู้มันกัดไส้ฉัน พร้อมกันนั้นไอ้เจ้าแพทริกก็รีบวิ่งมาดูป้าก่อนจะไปเผชิญหน้าเข้ากับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ที่พอวิกตอเรียหันไปเจอก็ต้องร้องฮีโอ๊ยตายแล้วนี่มันโคตรเหี้ยชัดๆเลยนี่หว่าจนเมื่อมันเห็นทั้งสองคนมันก็กรูเข้าไปเพื่อหวังจะงาบไปให้หายทั้งตัววิกตอเรียจึงจัดการนำด้ามไม้กวาดแทงไปที่ลูกตาของมันจนมันลองจากก่อนจะเพ่นหนีไปหลังบ้านแต่เมื่อทั้งสองคนนั้นรีบวิ่งตามไปดูก็พบว่าคราวนี้มันดันหันไปงาบป้าแอนนี่แทนซะแล้ว โธ่เอ้ยสวยชิบหาย และพอเห็นว่าช่วยหาอะไรคุณป้าไม่ได้แล้ว ทั้งสองหน่อจึงรีบเผ่นกลับไปยังรถที่ขนขึ้นมาพร้อมกับเรือ แต่เจ้าอสูรกายโคโดโมะมันก็ดันตามมา และกระแทกจนประตูรถจนยุบไปข้างหนึ่ง วิกตอเรียจึงรีบสตาร์ทรถหนีก่อนจะพุ่งปรูดออกไปอย่างเร็ว ซึ่งพอหันมาดูก็ไม่เห็นว่ามันจะตามมาทัน ยกเว้นสิแต่เจ้าโคโดโมะมันจะฉลาดคิดขึ้นไปซ้อนท้ายซะเลย จะวิ่งให้เมื่อยทำไมล่ะมนุษย์ แต่ด้วยความที่ตัวของมันนั้นมีขนาดใหญ่เกินไป ก็ทำให้มันร่วงตุ๊บลงมากับพื้น และปล่อยให้วิกตอเรียกับแพทริกนั้นสามารถซิ่งหนีไปได้น้อยฝากไว้ก่อนเถอะ และเมื่อเห็นว่าขับมาจนถึงระยะปลอดภัยแล้ว วิกตอเรียก็หันไปถามไอ้เจ้าแพทริกว่าตกลงนั่นมันคือตัวเหี้ยอะไร แพทริกก็บอกว่ามันคือสัตว์ประหลาดจิ้งจ๋อย และพวกเราจะไม่สามารถหนีคมเขี้ยวมันพ้นจนจู่ๆก็มีชายผิวดำโผล่พรวดออกมาจากป่าข้าวโพดและขอร้องให้ช่วยมาดูเขาหน่อย ซึ่งคนคนนั้นก็คือกีสคนขับเรือข้ามฟากนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาบาดเจ็บจากการถูกกัดและไม่มีเรี่ยวแรงที่แม้แต่จะยืน และด้วยความรีบร้อนนี่แหละ วิกตอเรียก็พากีสขึ้นรถก่อนจะรีบบึ่งไปอย่างไว เพราะดูอาการแล้วน่าเป็นห่วง จนเธอเนี่ยไปตะเอเขากับรถอีกคันหนึ่ง ที่ดันขับสวนเลนมาพอดี เลยทำให้รถทั้งสองคันเนี่ยเกิดเสียหลักและคว่ำหน้าแหกกันไปที่ป่าข้าวโพด ซึ่งเจ้าของรถคันนั้นก็คือชายหนุ่มสองคน เดินถือไฟฉายมาดูว่าไอ้คันเนี่ยมันตายห่ากันหรือยังแต่พอเดินเข้าไปไกลเขาก็พบซากของมังกรโคโดโมะที่นอนคอหักอยู่ข้างทาง ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งเข้าไปดูยังรถที่เกิดอุบัติเหตุ พร้อมกับช่วยเหลือทุกคนออกมาด้วย โดยที่มีไอ้เจ้าแพทริกนั้นเพ่นออกมาคนแรก เจ้าเด็กกระโปรงคนนี้ก็ดันไปนั่งจดจดจ้องจ้องณที่ซากของมังกรโคโดโมะและเมื่อชายทั้งสองคนช่วยเหลือทุกคนออกมาได้ พวกเขาก็มองไปยังเด็กแบบแปลกๆว่าไอ้หนูนี่มันเต็มบาทหรือเปล่าวะเนี่ย และวิกตอเรียเองก็ขอร้องให้พวกเขาช่วยเหลือชายที่บาดเจ็บหน่อยเพราะอาการเขาแย่เต็มทีแล้วหนึ่งในชายหนุ่มนั้นก็บอกว่าเขาโดนน้ำลายมันไม่มีทางรอดหรอก เพราะว่าน้ำลายของพวกมันนั้นเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่จะทำให้คุณอ่อนล้าและตายภายในไม่กี่ชั่วโมง แถมรอยกัดของมันก็ไม่ได้กัดเพื่อให้ตายในครั้งเดียว แต่มันกัดให้เหยื่อทรมานเพื่อที่จะได้ตามเรียกพวกมาเช็คบิลทีหลังได้ แต่ทันใดนั่นเองไอ้เจ้าเด็กตะโปกแพทริกก็ดันหายจ้อยไปซะแล้ว เลยทำให้วิกตอเรียเนี่ยเป็นห่วงเขาเป็นอย่างมาก เธอเลยรีบวิ่งตามเข้าไปในป่าข้าวโพดพร้อมกับร้องเรียกหาเขา แต่ว่าชายหนุ่มสุดหล่อคนนั้นก็ดันไปตามเธอกลับมา และบอกว่าการตะโกนโวกเวกโวยวายจะพาให้เราไปตายนะสิครับคุณผู้หญิง พร้อมๆกันนั่นเองพวกฝูงมังกรโคโดโมะก็ไล่ตามพวกเขามาติดๆวิกตอเรียที่ไม่มีทางเลือกจึงรีบวิ่งหนีไปกับชายสองคนนั้น พร้อมกับแบกร่างของกิสไปด้วย แต่ก่อนหนีไปเนี่ยพวกเขาก็เจอกับเรื่องแปลกประหลาดอีก พอที่ศพไอ้เจ้าโคโดโมะที่คอหักตายนั้นมีรอยกรีดและควักหัวใจออกไปด้วย นั่นแสดงว่าไอ้เจ้าเด็กตะโปกแพทริกเนี่ยน่าจะบ้าสุดกู่แล้วละมังทั้ง4คนจึงช่วยเหลือกันหนีเข้าไปแอบยังโรงกลั่นน้ำมันร้าง เพื่อดูแลคนเจ็บก่อนวิกตอเรียเนี่ยก็อยู่กับกิสจนหมดลมหายใจ เธอก็เลยเดินออกมาข้างนอก เพื่อตามหาชายทั้งสองคน จนเธอเนี่ยไปได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์ที่เกี่ยวกับการแบล็กเมลของชายคนนี้ที่มีชื่อว่าโอ๊ตและเป็นนักชีววิทยา วิกตอเรียจึงสอบถามความจริงกับเขาซึ่งโอ๊ตเองก็ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังพร้อมกับบอกความจริงเถอะว่าไอ้เจ้ามังกรที่พวกคุณเห็นอยู่มันไม่ได้ชื่อว่าโคโดโมะแต่มันคือ Komodo dragon ที่มีชื่อเรียกเป็นทางการจากวิทยาศาสตร์ว่า Varanus komodoensis และทางบริษัทน้ำมันต้องการจะให้ผมมาจัดการมันให้หมดทุกตัวแต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงร้องจากดันมาจากห้องข้างๆซึ่งมันเป็นห้องซักอบรีดโอ๊ตก็พบว่าเพื่อนสนิทของเขานั้นได้ถูกจู่โจมไปที่เส้นเลือดใหญ่ทางต้นคอก็จะล้างแค้นมันโดยปืนลูกซองจ้ามหน้าไปหนึ่งดอกปุ้งเง่งแต่ด้วยความที่แผลนั้นเป็นแผลสาหัสและไม่สามารถห้ามเลือดได้เจ้าเพื่อนของโอ๊ตคนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงเลยทำให้โอ๊ตเนี่ยโมโหมากพอทั้งพยายามติดต่อกลับไปยังหัวหน้าเพื่อขอความช่วยเหลือคนย้ายคนเจ็บพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยส่วนวิกตอเรียเองก็อยากรู้ว่าถ้านี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณและคุณมาที่นี่ทำไมล่ะโอ๊ตก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วพวกเขานั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดเพราะตอนที่บริษัทขุดเจาะน้ำมันนั้นมาตั้งรากฐานใหม่ๆเขากับภรรยาได้ถูกว่าจ้างจากบริษัทน้ำมันนี้ให้มาหาต้นต่อว่าไอ้พวกมังกรโคโมโดะมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงซึ่งเขาก็ได้คำตอบว่าคงจะมีใครเอามันมาปล่อยเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วและโดยความที่เกาะแห่งนี้ขาดแคลนทรัพยากรอาหารเลยทำให้พวกมันนั้นเล่นงานมนุษย์แทนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของเขาก็เลยทำให้บริษัทขุดเจาะน้ำมันนั้นได้ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างเพื่อจะแบล็กเมลผมว่าตัวผมเป็นคนฆ่าภรรยาและถ้าเกิดปล่อยให้ข่าวรั่วไหลออกไปว่าบริษัทน้ำมันนั้นเป็นคนฆ่าล้างบางไอ้พวกมังกรโคโมโดะแล้วเรื่องจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่พร้อมๆกับถามกลับไปยังวิกตอเรียว่าผู้หญิงอย่างคุณล่ะมาทำอะไรที่นี่เธอก็ตอบเพียงสั้นๆว่าเธอเป็นหมอมารักษาไอ้เจ้าเด็กตะโปกขี้ดื้ออย่างไอ้เจ้าแพทริกนั่นเองพอได้ยินอย่างนั้นโอ๊ตก็อยากจะช่วยเหลือเธอโดยการพาไปยังโรงกลั่นน้ำมันร้างอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นห้องทำงานเก่าของเขากับภรรยาที่ตั้งอยู่กลางหนองน้ำจนเมื่อไปถึงทั้งสองคนก็แยกกันหาจนวิกตอเรียนั้นไปเจอเขากับห้องห้องหนึ่งเธอจึงรีบเข้าไปสำรวจดูเธอก็พบกับกองไฟสดๆร้อนๆที่กำลังปิ้งย่างลูกของเจ้ามังกรโคโมโดะอยู่ด้วยโอ้ตายแล้วงั้นแสดงว่าไอ้เด็กเปรตคนนี้มันต้องกินหัวใจโคโมโดะแถมยังจับลูกของมันมาปิ้งเป็นไก่ย่างหาดใหญ่อีกด้วยแย่แน่ๆแบบนี้ถ้าปล่อยไว้อาการของเขาน่าจะเข้าขั้นโรคจิตวิปริตโคตรๆเลยทีเดียวแต่ทันใดนั่นเองวิกตอเรียก็ถูกจู่โจมจากเจ้าโคโมโดะตัวแม่ของมันที่กำลังวิ่งปรี่กระโดดเข้ามางาบเธอแต่ว่าตัวของมันนั้นก็ดันถูกบ่วงกับดักกระชากลอยขึ้นไปจากพื้นโดยฝีมือของเจ้าแพทริกนั่นเองซึ่งตอนนี้ไอ้เด็กตะโปกได้เก็บเลเวลจนตันแล้วเขาก็จ้องมองมันสักเขม็งเหมือนจะบอกว่ามึงเสร็จกูแน่กูจะฆ่ามึงแล้วเอามาทำหมกจิ้งจ่อยซะก่อนจะใช้เหล็กแหลมเสียบทะลุไปที่คอและ double tap ไปอีกหนึ่งทีนะที่หน้าท้องของมันจนมันชักเดี่ยวๆวิกตอเรียเห็นอย่างนั้นก็เลยบอกกับเขาว่าอาการหนักแล้วนะมึงเนี่ยเจ้าแพทริกก็ไล่เธอไปไกลๆและห้ามมายุ่งกับเขาเด็ดขาดเขาจะฆ่าพวกมันให้หมดด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียวก็จะวิ่งหนีเธอไปแต่วิกตอเรียเองก็ถูกจู่โจมจากโคโมโดะอีกตัวหนึ่งเลยทำให้เธอเนี่ยกระโดดไปเกาะบนซากโคโมโดะตัวเดิมซึ่งมันเนี่ยยังไม่ตายดีมันก็เลยดิ้นเดี่ยวๆ วๆอีกครั้ง จึงส่งผลให้วิกตอเรียนั้นร่วงตุ๊บลงมาด้านล่าง เป็นโอกาสเหมาะให้เจ้าโคโมโดได้ขย้ำเธอ แต่ก็ได้เจ้าโอ๊ตเข้ามาเอาปืนลูกซองยัดหน้าช่วยเหลือเธอไว้ และบอกกับวิกตอเรียว่าขึ้นไปชวนไอ้เด็กเปรตนั้นลงมาได้แล้วไปหมดแล้วมั้งสมองในตู้ของเขาเนี่ยจะคุ้มกันด้านล่างให้ จนเมื่อวิกตอเรียไปเจอเขากับไอ้เจ้าแพทริก เธอก็พยายามพูดกล่อมเด็กน้อยว่าเธอแค้นพวกมันเพราะพวกมันพรากทุกสิ่งไปจากเธอพร้อมกับความรู้สึกผิดบาปในใจด้วยใช่ไหม ทั้งหมดนี่เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกแต่เป็นความผิดของพวกบริษัทน้ำมันที่ปกปิดเรื่องของพวกมังกรโคโมโดนี้ไว้ มันเลยทำให้เรื่องราวบานปลาย จนซวยหนักไปถึงครอบครัวของเธอต่างหากเกิดทำให้ไอ้เจ้าแพทริกเนี่ยหูตาสว่างขึ้น แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เพราะว่ามีมังกรโคโมโดไอ้ตัวที่ตามพวกเขามาจากบ้านที่เป็นตัวที่ถูกไม้กวาดแทงตานั่นแหละ มันก็ตามมาโอ้โหชนไปที่เสาเหล็กเพื่อให้มันพัง ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่นานเจ้าโอ๊ตก็ถูกซุ่มโจมตีเหมือนกัน เลยทำให้เขาเนี่ยเกือบไม่รอดถ้าไม่ใช่เพราะฉมวกแทงป่าที่เขาใช้มันแทงหน้า จนตัวของมันตายหาไป แต่เมื่อเห็นว่าวิกตอเรียกับแพทริกนั้นกำลังแย่ไอ้เจ้าโอ๊ตเนี่ยก็รีบวิ่งมาใช้ความหล่อล่อให้มันตามเข้าไป อยากจะกินเนื้อนักใช่ไหม มากินกูนี่ เนื้อของชายคนดี หล่อเท่หล่อเท่ เมื่อไอ้เจ้ามังกรโคโมโดตามเข้าไปเรื่อยๆ มันก็ไม่รู้ว่าตัวของมันนั้นกำลังอยู่ในกับดักน้ำมัน ที่เจ้าโอ๊ตนั้นได้วางแผนล่อมันไว้ เขาเลยหยิบซิก้าโยนลงไป สร้างไฟลุกพรึบขึ้นมาถาโถม พร้อมกับร่างของเขาด้วย วิกตอเรียที่มาเห็นเขาก็ร้องออกมาด้วยความเสียใจ ว่าทำไมมึงโง่จังวะไอ้นี่เผาเฉยๆก็ได้ ไม่เห็นต้องตายไปด้วยเลย แต่ทางด้านไอ้เจ้ามังกรโคโมโดนั้น แทนที่มันจะตาย มันกลับไว้ลาย กระโดดพรวดออกมาจากกองไฟเฉยเลย เพื่อที่จะได้หวังลิ้มรสสาวสวย แต่กลับเจอวิกตอเรีย ใช้ก้อนหินเนี่ยทุบไปที่กระบาลของมัน จนมันหัวแตกตายคาที่อยู่ณตรงนั้น ก่อนที่เธอจะพาไอ้เจ้าแพทริกนั้นวิ่งหนี ไอ้เจ้ามังกรโคโมโดตัวอื่นๆที่ไล่ตามทั้งสองคนมาด้วย จู่ๆก็ได้มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ บินตับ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 มาทางพวกเขา ซึ่งไอ้คนที่ขับมาเนี่ยก็คือพระเอกสุดหล่อเท่ของเรา อย่างไอ้เจ้าโอ๊ตที่เผลอไปขโมยจากหัวหน้าของมัน ที่ดันมาเสือกตรวจงานตอนค่ำมืดพอดิบพอดี จึงทำให้สุดท้ายไอ้เจ้าโอ๊ตก็ช่วยเหลือทั้งสองคนได้ทัน ก่อนจะหยิบปืนสั้นยิงพลุไฟหันไปกอกปากไอ้เจ้าโคโมโดที่ตามมาดังปุ๊ดุกจนคอของมันนั้นไหม้ไฟไปเลย และหลังจากนั้นทั้งสามหน่อใช้เฮลิคอปเตอร์ บินไปจอดกลับขึ้นฝั่ง พร้อมกับพากันไปเดินหล่อเท่เพื่อให้หนังนั้นมีฉากสวยๆก่อนที่สุดท้ายจะจบไว้เพียงเท่านี้ โอเค จบง่ายตามสไตล์หนังเกรด B E D E F เรื่องหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันกับภาคต่อของมังกรโคโมโดอึดใจนิดเดียวนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้ารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเราไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายแต่มีผู้ชายมากมายมาลงไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก